โยมรับพรจ้า
อายุวันนวยสุขวยพระรวย
พระ แม่ พระ แม่
มองดู
พระ แม่
มองดู
ม
โอ้โห มาวังเวงเชียว
อง
ระวังหมาทับด้วย
พระ แม่
ดูฉันด้วย
ยังไม่ไหว
ตายแล้ว
ดู โอ้ปากเหม็นโอ้ โอ้
ศรีวิกา ออกไปดูซิเสียงอะไร
อืมเสียงอะไรไม่รู้
ฮะ ใช่แขกเราหรือเปล่าถ้าใช่แขกเราก็เชิญเขาเข้ามา
ใช่เหรอ
ถ้าไม่ใช่แขกเราก็ไล่เขาไป เร็วๆเข้า
ใครมาสวดหันยักษ์หน้าบ้าน อุ้ยตายแล้ว นี่ <laughs> ขอเออโทษนะจ๊ะนี้อะไรจ๊ะเนี่ยตัวอะไรจ๊ะเนี่ยเขียวๆเหลืองๆ
พระแฟนซีจ้ะ
โอ้โหอ๋อพระ
พระ
นี่พระเหรอเนี่ย
พระลิเกจ้ะ
โอ้ พระลิเก
ใช่
นิมนต์ด้วยนะเจ้าค่ะพอดีว่าที่เนี่ยเขากำลังจะจัดงานพอดีเลยเดี๋ยว
เจริญสุข อ้าว
ว่างไหมเนี่ย
คุณโยมจะไปไหน
ก็คือว่าจะนิมนต์มาฉันหอหน่อยนะจ๊ะ
นิมนต์ฉันหอ
งานแต่งจ้ะ
ฉันหอหอใครละหอโยมไง
ไม่ใช่หออีฉันเจ้าค่ะ
อ้าว ไม่ใช่หออย่างนั้น
<laughs> เจ้าค่ะไม่ใช่หออย่างนั้น
หอ
เออคือแบบว่ามา
คุณโยมมาเล่น
เป็นสิริมงคลในงานนะเจ้าค่ะ
อ๋อนิมนต์สวด
นิมนต์ สวดฉันหอเจ้าค่ะ
อ่าได้แล้ว
ได้ได้ไหมเจ้าค่ะว่างไหมเนี่ย
ว่างจากคุณโยมไม่ได้ไปไหน
เออเดี๋ยวนิมนต์เดี๋ยวนิมนต์ด้านในเลยนะเจ้าค่ะ
เออพอเอ้ยไอ้งานกระทันหันอย่างนี้เรื่องปัจจงปัจจัยว่าไงจ๊ะ
ปัจจัยเหรอ เดี๋ยวใส่ซองให้เหมาไปเลยนะเหมารวมนะสองพัน
พระไม่ใช่รถตุกตุก มาเหมาพระดูสินะ
รับไหมล่ะ
ไหนนะอาสนะได้จ้ะคุณโยม
เออนิมนต์เจ้าค่ะด้านในเลยเจ้าค่ะ
เชิญหลวงพี่จ้ะ
เป็นไงศรีวิกา ฮะ
อ่ะ
เหมือนพระได้เลย
นิมนต์พอดีออกไปเจอพระพอดีเลย
โอ้โห
นี่มีพระมาพอดีเลยดูสิเนี่ย
รับบัตรสักครู่นะจ๊ะโยม
จ้า
นี่
จ้าเป้จ้าจะมาว่ะ
ฮะ
แม่จ้าจะมาว่ะ
อ๋อ จากเมื่อวาน
จ้าแม่แม่จ้าจะมาว่ะ
เอาปลาหวาน
อ๋อ น้ำปลาหวาน
เอาปลา
โอ้ยเขาให้รางวัล
มันก็พูดได้นะ
โอ้ย ใจจะบาท
ขอบคุณครับขอบคุณเจ้าของรางวัลนะครับ
ให้พรหน่อยหลวงตา
ใช่
ใจจะบาทไม่ขอแบบบาท ใจบาท ใจ ใจใจจะบอล ใจจะบอลแม่
ใส่ย่ามจ้ะ จ้า
นี่นี่ย่ามหลวงพี่เหรอเนี่ย
โยมรับพรจ้า
อายุวันโน สุขโขยพระรวย
ทำไมโยมไม่รวยครับ
ขอให้อาตมามีความสุข
ให้โยมมีความสุข
ให้โยมมีความสุข
เสียงเป็นไร โยมนะจ๊ะโยม
ไหนอาสนะจ้าอยู่ไหนเนี่ย
อันนี้บนครับนี่เลยพ เลยฮะ
พอดีว่าจะฮาโลวีนแล้วไง
อ๋อนิมนต์ครับนี่มากันกี่องค์ครับเนี่ย
มากันสี่องค์จ้ะ
โอ้แล้ว
เป็นรูปหรือองค์
มาจะสี่องค์รูปจ้ะ
นี่เป็นรูปหรือองค์ฮะ
เป็น เป็น เป็นตนก็ได้จ้ะ
โอ้มาสี่ตนแล้วอีกตนอยู่ไหนครับเนี่ย
มือ นั่นจ้ะอยู่ข้างล่างเล่ร่อนอยู่
<laughs>
กำลังจะขึ้นมา
ระวังนะครับบันไดบ้านผมมันชันนะนิดหนึ่ง นี่ทำไมห่มผ้าซะตึงเชียวครับ
อ๋อ
หลวงพี่ปะแป้งไม่ทั่วหรือปะจมูกเปล่าเนี่ย
อ๋อ
พอดีว่าเพิ่งทำหน้ามาใหม่เลยตึงจ้ะ
โอ้
ผ้าเลย
กลัวจมูกเลอะจ้ะ
เพิ่งไปฉีดมา
เอาขึ้นมา
ได้ไหมน่ะ
นิดหนึ่งครับนิดหนึ่ง
ขึ้นมาเซ่เร็วๆเข้าเขารออยู่
เฮ้ย ระวังหมอไม่ให้กระทบกระเทือน แต่แต่เดี๋ยวนี้หล่อแล้วไม่ครอบหน้าแต่แล้ว อ่ะหลวงพี่ขอเพลงหมากัดเพลงเถอะ
ไม่ใช่เอกชัย
ไปเกาหลีไปทำหน้าเอกชัยให้มึงอ่ะ ฮะ
บวมอยู่
เอเจนซี่เอกชัย
อ๋อ ไอ้ตัวจ๋าว
หืม
จ๋าวจะโมอ่ะ
ส้มโอ
ยาไม่จาน
หืม
ไอ้จะโมอ่ะ
ชอบแตงโม
ไม่จ้าจะโมหวานอ่ะ
สโมขาน
โอ้ยเหี้ยเต๋า โอ้ยจะโมอ่ะหลานโอเคจะโมอ่ะ ไอ้ไอ้จะโมจะโมอ่ะโอ้จะโมหวาน ไปเรียกน้ำโมมาไป วันนี้มึงนึกนานอ่ะ
อ๋อใครครับนโมคือใครครับ
น้ำโมหลานหลาน
เอจะโมอ่ะ
เอ้าแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้วครับหลาน
เอจะโม
นโมลูก หลวงตาเรียกลูกนโม
มีหลานมาด้วยเหรอครับ
ดิวหาอะไรลูก
ใครอ่ะ
อ๋อไม่
เนี่ย
เอ
ไม่ไม่ลูกไม่
นี่เหรอนโม
จะโม ไอจะโมหวาน
เนี่ย
อ๋อไอ้นี่เห็นอยู่ไม่ได้เพศพลาดแต่พระประแดงเนี่ยนะ
แหมมาไม่รอน้ำโมเลยนะครับ
เอาไม่เปลี่ยนเรื่อง
อาบน้ำอาบท่าเพื่อจะมาเมื่อกี้ตัวเปียกครับผม
อ่า
เออแล้วเปียกได้ไงอะลูก
ไปช่วยเขาดึงรถมาครับ ตัวเปียกหมดเลยครับผม
เอ้าไปช่วยดึงรถแล้วตัวเปียก
ใช่ เปียกที่โคลนหมดเลยครับอย่าว่าจะดึงรถเลยครับ
เออ
เมื่อเย็นหน้าห้องน้ำ
เป็นไง
พวกคนดูไปเข้าห้องน้ำเห็นกางเกงในเข้าวินผมยังไปช่วยเขาดึงเลยครับผม
แล้วเขาไม่ว่าเอาเหรอ
พวกเขาไม่ว่าเขาตบเลยครับผม
ไปดึงเขาได้ไงล่ะลูก
เขาไม่ได้เขียนป้ายห้ามมันนี่ครับ
เออ
นี่หนุนหนุนน้าอย่าเถียงนี่ครับเนี่ย นี่นี่มางานอะไรกันครับเนี่ย เดี๋ยวเขาว่าตังคืนครับผม
เรียกจะมา
รถ
งานแต่งงานลูก
รถตา โอ้หน้าซีดไปนิดนะครับผม
อ่าครับ
โอ้โห ดมยาดมเลยครับ นี่ขวดเดียวดมได้ทั้งอำเภอเลยนะครับ เอามาครับ
อ่ะหมดอ่ะดมลูก
อ๋อยาดมเหรอครับ
ตด
ทะลึ่งเหมือนเดิมเลยครับ
ประคตประคต
นี่รู้ว่ามางาน แต่งงานเลยครับ
งานแต่งงาน
น้ำโมก็เลยเอาไอ้นี่มาด้วยครับผม
อะไรอะ
คนเราเดี๋ยวนี้มีคู่มีครองต้องเช็คก่อนครับว่าใครโสดใครจริงใครยังไม่มีผ่านศึกมาก่อน
อ้าวมีเครื่องวัดด้วยเหรอ
อ้าวน้ำโมมีครับผม
มันวัดกันได้ด้วยเหรอลูก
ได้สิครับผม
นู่มันมีเครื่องวัดเนี่ยเดี๋ยวนี้เนาะมันเจริญเนาะ
นี่ครับผมนี่เลยครับนี่
ว้ายหมูกระปุก
ไม่ใช่ครับ
อะไรเนี่ย
อันนี้เขาเรียกว่าหมูมิเตอร์ครับผม
หมูมิเตอร์
เวลาเราไปจู้ที่ผู้หญิงคนไหนนะครับที่เขาแบบว่ายังไม่มีแฟนมันจะร้องดังมากเลยครับผม
จริงเหรอ
แต่ถ้าใครผ่านศึกสงครามมานี่มันจะร้องค่อยมากเลย
อ๋อถ้าเกิดใครเคยผ่านประสบการณ์มาแล้วมันจะร้องเบา
ใจ
อ๋อ
ไม่เชื่อลองได้
ไม่ได้
ไอ้ลองดูลองดู
นะครับ
ไหนในตู้
เอาเอาใครก่อนเนี่ย
ลองใครก่อนครับ
ในตู้ตู้ไอ้นี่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 
คันไหนครับ
นี่สีชมพูนั่น
อ๋อนี่นะนะคนนี้เลยได้ได้
เออที่มีทีฟอง
อ่ะได้ได้เลยครับ
ที่บอก ชมพูไหน
โอ้นี่นี่เพิ่งเสริมคางมาใหม่ด้วยนะครับ
รู้แล้วแหละ
ทำไมเสียงดังขนาดนั้นน่ะ
แสดงว่ายังไม่มีผัวครับเนี่ยใช่ใช่
อ๋อ ยัง virgin อยู่
ใช่ใช่
อันไหนลองไปเช็คป้าชุดสีเขียวดิ
คนไหนครับ
สีเขียว
โน่นน่ะเจ๊คนนั้นสีเขียวอ่ะ
โอ้โหนมยังหัวเด็กเลยครับ
นี่ไม่ต้องไปมองไงไปเช็ค
โอ้โหไม่มีใครไม่มองเลยครับผม
เช็คก่อนเช็คก่อน
ช่างสังเกตว่าคุณ
เฮ้ย
นี่นี่เอามาคนเดียวหรือทั้งบ้านครับเนี่ย
คนเดียว
คนเดียวนี่แน่
เหรอเดี๋ยวลองนะ
น้ำหนักเขาขึ้น ไม่ได้ยินเลยนะ
เอาที่เห็นนะไขมันนะกู อุ้ย
ทำไมแผ่วกว่าเมื่อกี้อ่ะ
โดนมั่งไม่โดนมั่ง
โดนอะไรโม
เออ
โดนเอาใจครับผม
อ๋อ
ไหนไหนไหนเอ็งลองเช็คตะลุงชุดสีชมพูดิ
ผู้หญิง
ฮะเออ
พี่สาว
เอาพี่สาวเนี่ยชุดสีชมพูเนี่ย
โอ้โหพอดีเดี๋ยวขออนุญาตขออนุญาตอึหน่อยครับปวดอึมากเลย
จะไปอือได้ยังไง
ขอนั่งชักโครกหน่อย
ไม่ใช่
จมูกเขาไม่ได้โคก
โอ้
ทะลึ่งยังไม่ได้ขี้แล้วกดลงมาเร็ว
อันไหนลองเช็คที่ยังบริสุทธิ์อยู่เปล่า
นานาคนนี้เหรอครับได้ครับ
อ่า
อุ้ยโอ้โห
เฮ้ยทำไมดังอย่างนั้นวะน่ะ
เออ
แสดงว่าได้ใช้บ้างเป็นครั้งคราว
แหมตูดเป็นจังหวะดีจังเลยนะครับ
นี่ต้องใช้ใช้บางเวลาเมา
ฮะ
ใช้บางเวลาเมาไอ้คนนั้นน่ะเออนี่โอ้น่ากลัวคนขับรถลาออกไปหมดเลย
ใช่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 ครับผม
คนนี้น่ากลัว
แหมไอ้เบ
ใช่
ลถ้าพ่อมึงไม่ตายกูก็จะให้พ่อมาขับให้กูนี่แหละ
เนี่ย
โอ้ยพ่อ พ่อเหรอครับ
อะไรของมึง
อ๋อนี่ชอบร้องเพลงในรถเหรอครับเนี่ยนะ
อ่ะลองเช็คปากวันนี้ดูสิ
อ๋อป้าอ๋อป้าครับเดี๋ยวผมเช็คให้ครับ
เดี๋ยวเจ้าภาพพ่อเจ้าภาพป้าพ่อมึงไอ้สิ
สภาพดีๆดีๆอยู่
ลองลองเช็คเจ้าภาพ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรานะ
ไอโม
โลโล
กดสักทีเดี๋ยวฟังอยู่
ครับ
มึงกดยังแล้ว
กดแล้วครับผม
อ๋อ ไม่แปลกหรอกลุงเขาเพิ่งกลับจากญี่ปุ่น ไหนลองเป็นตัวเองมั่งสิ ดี
อ๋อเสียงหมูเหรอ
ดีนะ ฉันชิงเลิกกับเข้ามาก่อน
รู้จักกันด้วย
เริ่มพิธีเลยดีกว่าครับเดี๋ยวจะเสียเวลาเวลาครับ
ได้เลยลูก
แล้วนี่เขามาทำไมครับนั่นที่เทพๆเลย
มารับมึงไง
ดูใจขำกรามค้างไปแล้ว
ใจคอไม่ค่อยดีเลยครับ
ขำขนาดจัง
งั้นขออาราธนาเลยแล้วกันนะครับ
อ่ะเชิญเลยอ่ะอาราธนาเลยเพราะว่าพี่เขามีอีเวนต์ต่อต้องไปร้องเพลง
อ่า ไอไอโม
ใช่
ครับ
ออกแล้ว
โอ้ยยังไม่ออกเพิ่งเข้าได้สองปีรีบออกไปไหนครับ
ไข่มึงอะออกแล้ว อ่า
อลังการมากเลยครับ
เขาเรียกแซมลูก
นะโม
ครับมาครับนะโมมามาครับผม
พายไม่ได้เรียกมั้ง
โอ้โหเรียกสลั่นบอกไม่ได้เรียกได้ไงครับเนี่ย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
แหม่เสียงดีจังเลยนะอีดอก
อะไร
จ๋า
แม่จะจ๋าทำไมล่ะ
อ้าวที่วัดก็เรียกฉันหลวงตาอีอิง
อ๋อหลวงตาอืม
นะโมตัสสะ
ชอบ
ภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ มายุงมายุงสูงเข้ามายัง ไม้หักขวางทางตีหัวพระ
ระวังหัว
มายุงมายุงสูงเข้ามาเยง พระมาเองเขาเรียกว่าพระตะกา
ยังไม่ได้แดกของมันเลย ตกใจของมึงเนี่ย อ่ะเชิญ
เสร็จแล้วเดี๋ยวคุณโยมเตรียมรับศีลไปเลยนะจ๊ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสามหนนะ
โอ้ยคนนโมหล่นน้ำสั้นเป็นหางแมวเลยนะครับเนี่ย
ปานาปานูห้ามไม่ให้ขาปูฆ่ากิงกาถ้าเจอปลาช่อนตัวเท่าขาให้จับเอามาต้มยำ
พึมพำพึมพำพึมพ
พึมพำ
อาทินาห้ามไม่ให้ลักทรัพย์ถ้าเจ้าของเขายังไม่รับจะพึงไปทำถ้าเจ้าของเขารับเงียบงำผ้าถุงดำจำนำได้
พึมพำพึมพำพึมพ
พึมพำพึมพำพึมพำ
กาเมสุมิชาลูกเมียเขานาอย่าเข้าไปใกล้ถ้าผู้หญิงเขารักสมัครใจให้พากันไปเถิงบองเถิงบอง
พึมพรำพึมพรำพึมพรำ
มุสาห้ามไม่ให้โกหกจะตกนรกหัวตามร่องถ้าโกหกได้เงินทองก็ให้ปองโกหกไป
พึมพรำพึมพรำพึมพรำ
สุราแปลว่าเหล้าไม่มีเงินซื้อเขานะกินไม่ได้ถ้ามีเงินซื้อดื้อเขาใส่แดกให้ลาพัง
พึมพรำพึมพรำพึมพรำ
ทุกติงยันติงยังเมียตะกี้ไปซื้อกะปิไม่ให้สตางค์
สาธุ
ตาติยังปีกัสมาสีลังวิโสทะเยโม
สาธุ เออเรียบร้อยแล้วนะ แล้วแถมลำให้ด้วยแล้วเนี่ย สิริกา
มีลำด้วยเหรอ
พระหาที่ไหนมาเนี่ยเหรอ
อ้าว โปรโมชั่นโป๊ะให้
โอ้โหลำคู่ด้วย
โอ้โอ้เจ้ากล้วยไม้เอ่ย แต่ก่อนนี้เคยเอาปลูกไว้เอง คนซ้ายทำหน้า อีกคนขวาเป็นมะเร็ง เด็กที่ทิ้งที่ติดที่ติดเด้งเออเออเออ เออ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 
อาฮะเฮฮะ
อ่าฮะเฮฮะ
ทำหน้าทำไม
ทำหน้าทำไม
ทำไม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 พี่ชอนทำไมไปทำไมพี่ชอนทำไม
หลุดหลุดหลุด
เล่นกันไปเลยกูกลับแล้ว
พี่ชอน
เอ้ยให้เขากลับไปเลยไม่ได้จ่ายค่าตัว กลับไปเลย
เฮ้ยพี่ พี่จะกลับจริงๆเหรอ
แป๊บนึง
เฮ้ยพี่โชคดีนะ
มึงไม่กินเลยเหรอ
อะไรอ่ะ
ไปไหน
โอ้ยคนนี้ตังค์เยอะเลย
แม่แม่
ตกใจ
แบงค์แบงค์ร้อยก็เยอะแบงค์พันก็เยอะเฮ้ย
เออ แม่ระวังนะไอ้ชอนเจ้าชู้
พี่เรียกใครไหมครับ
ไม่ได้เรียก
เป็นไงพี่ชอนเป็นไง เป็นไง
สองร้อย
แล้วลิเกลิเกสะอาด
เอาแบงค์พันแบงค์ห้าร้อยมาโชว์ให้ดีใจใช่ไหม
เขาให้ก็ดีแล้ว
เออเนอะพี่เขามาร่วมงาน
โอ้ยโอ้ยเขาเรียกแล้วนู่น
ไม่ระวัง
ให้รางวัล
ไม่ต้องห่วงกันเล่นไปเลยรางวัลดี
คน
เมื่อกี้บอกจะกลับบ้าน ใครพูดนะ ใครบอกว่าจะกลับบ้าน
เพราะจะเกิดว่าพี่ชอนยังไม่กลับเราก็กลับไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ก็จะไอ้สะพานพระรามแขวนอยู่บนหน้าเรา
นึกว่าเห็นแบงค์พัน
อุ้ย หล่อจังเลย
จะบ้าเหรอไป แหม
เขาดีใจโอ้โห
นึกว่า
อุ๊ยอะไรอะไรดังปึ๊ดเมื่อกี้
นึกว่าเสียเรียกใช่ไหม
อืม
อะไรนะ
ไหมหลุด
ไหมไหมหลุดหรือยางขาดครับ
อ่ะ
อย่างเงียบเดี๋ยวเขาคิดว่าลิเกเลิก
ถึงไหนแล้วครับหลวงพี่
ใครล่ะ จบเลย
ต่อเลยใช่ไหม
อ่า
ที่กลับมาคราวนี้แค่อยากจะมั่นใจ ว่ายังไม่ลืมกันไป ใช่ไหม หน้ามน คนนี้ไงคนดีคนเดิม ที่ทำให้เธอสุขล้นคนทั้งคน ก็หวังว่าคงไม่ลืมกันไป
เพลงหัวหน้าไม่เต้นเรา เพลงหัวหน้ามึงไม่เต้นเรา
เต้นได้ไงล่ะ
ทำไม
เป็นพระต้องสมรวม
เป็นพระต้องสมรวม
สำรวมว่าหลวงพี่
สมรวม
เอ้ยมึงไม่ได้ทำแค่หน้ามึงทำลิ้นด้วยนี่หว่า
ลิ้นแข็ง
เอาเอาเพลงอกหักจากปากใต้เพลงนึงนะ
ได้
ไม่ใช่เอกชัย
หลวงตานะอย่าตีกูนะ หลวงตานะ
นี่หลวงตาอะไรนะ
หลวงตาอืมอืม มึงยังไม่ลืมอีกเหรอ
อ้าวคุณโยมจ๋าเดี๋ยวเตรียมรับพรไปนะจ๊ะอานิมนต์ท่านขึ้นสักเค
พี่
ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้แปลงมาเป็นเดือนแล้วใช่ไหม ไม่ได้อะไรมาถึงไม่ได้อะไร
ท่องไม่ได้
กูกั้นหายใจเขื่อนจะแตกแล้วนะเนี่ย
อย่าไปอำดิ
แม่งเกาะอ่ะเหมือนเหมือน
อำ
เหมือนตัวตัวอะไรมาไปกัดชั้นบรรยากาศกูอ่ะ
หัวหน้าดูมันสิมันอำมันอำสามคืนแล้ว
หัวหน้ามันอายจริง
เขาปัดป้องอยู่
มาเดินไปคุยกับผมมันอายจริงอย่าไปอำมันอย่างนั้น
ไม่เหม็นหรอกพี่คิดมาก
มันเขินมันโตแล้ว
เออไปแซวไปแกล้งเขา
มึงไม่เล่นอย่างนั้นอาจารย์มันอายไปแล้วมันจะมีหน้าไปสู้ใครก็ได้ ไม่เล่น
ไม่เหม็นหรอก
เอาสิ มึงลองดิ
ขอบคุณนะ
หลวงตาเคยเห็น
โอ้ย โอ้โหนี่นี่ รถดูดซ่วมกับโถขี้มาอยู่ด้วยกันเลย อืมชอบอำผมด้วยเนี่ยนะ
อ้าว ได้เปล่า
ไม่ได้หลวงตาเลย
เดี๋ยว
อ่ะ
ช่วยกันนะเดี๋ยวคอยแทนแมนนะ คอยแทนแมนหลวงพี่คอยแทนแมนหลวงตาคอยแทนแมน
ช่วยกันช่วยกันอืม
จ้ะ
หัก
แทนแม่
ยัง หักกิ่งโพ เอามาทำพาย เฮ้ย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  แล้วแหลมมาไงคนเดียวอะ ฮะ ไม่ยังไงกัน
ไหนครับ
อายเขาไหมอายเขาไหม เดือดร้อนเนี่ยมันเดือดร้อนไหม ไหนลองดิเอาใหม่
สูงไปนิดนึง
กล้วยเนี่ยเพียน
ไม่เพี้ยน
ถ้าจะแทนแบนครับ
เอาใหม่ คราวนี้ขอเสียงให้มันตรงคีย์ด้วย
จ้ะ
หักกิ่งโพ เอาเฮ้ย แม่งเอาตั้งแต่ทีแรกเลยเป็นไง เอาใหม่ดิ
เอ้ยอย่าสูงมากเดี๋ยวไอ้นี่ไหมหลุด ขออีกรอบที่ท่าน องค์แรกอะ
ขออีกนิดนึง
ใส่ไปเท่าเท่าเลย
นี่ทำเสียงมาด้วย
ถ้าจะแทนแบนครับ
อีกรอบหนึ่งนะคราวนี้พร้อมๆกันนะ
จ้ะ
ต้องเข้าเสียงด้วย
ให้
หักเก่งพอ มึงนี่เอง สันดานแม่งคนเดียวเลยมึงเนี่ย
ไหมน่าจะแหลมนะครับเนี่ย
พี่มานั่งฝั่งนี้มา
หักกิ่งโพ เอามาทำพาย สิวก็หาย เอาไม่ได้ก็มาแทน เอาหักกิ่งโพ เอามาทำพาย เอาสิวก็หาย เอาไม่ได้ก็มาแทน อายุวันโนสุขังพระลัง
สาธุ
เจริญ
ช่วงนี้
เฮ้ยพี่
หมดเวลาทำการแสดงครับพี่น้อง กราบขอบคุณเจ้าของ